โอ้ย ทำไมช่วงนี้ห้องเรามันกลิ่นไม่สดชื่นเลยเนี่ย
อือหือ นักแสดงท่านหนึ่งเลยนะคะเนี่ย
ก็ในห้องกลิ่นมันไม่สดชื่นจริงๆ
ถ้าถินจะแสดงอาการขนาดเนี้ยแม่ก็คงอยู่เฉยๆไม่ได้สินะ
ทาดา วันนี้ถิงขอนำเสนอเครื่องกำจัดกลิ่นและกรองขนสัตว์เลี้ยง Petx Fresh Box วี หนึ่ง เครื่องเนี้ยเปิดใช้งานเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง กลิ่นไม่พึงประสงค์ก็หายไปแล้ว ตามถินมาเลย เดี๋ยวถินจะมาเปิดเครื่องให้ดู พ่อกดเปิดเครื่องเลย
เสียงของเครื่องก็ถือว่าทำงานได้เงียบดีเลยค่ะ ยกเว้นตอนที่เรากดปุ่มเร่งพัดลมนะคะ ก็จะดังนิดนึง เครื่องนี้นอกจากจะกำจัดกลิ่นแล้วนะคะ ยังดักจับฝุ่นแล้วก็ขนสัตว์ในอากาศด้วย ครอบคลุมพื้นที่ในการใช้งานสูงสุด สี่สิบ ตารางเมตรเลยค่ะ
ฟิลเตอร์ของเขาก็มีอายุการใช้งานถึง สองพัน ชั่วโมงเลยนะ หรือสูงสุดถึง หก เดือน และเครื่องนี้ยังสามารถวางไว้หน้ากระบะทรายหรือว่าห้องน้ำแมวได้ด้วยนะ
หรือว่าเวลาแผ่นรองฉี่ของ kathin มีกลิ่นแม่ก็เอามาวางไว้ค่ะ เปิดเครื่องทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงกลิ่นก็จะหายไปแล้วค่ะ
เขาดับกลิ่นอย่างปลอดภัยด้วยนวัตกรรมฟิลเตอร์ที่ผลิตจากถ่านกัมมัน Activated Carbon Filter หนาถึง ห้า ชั้น สามารถดูดซับกลิ่นและสารเคมีได้อย่างดีเยี่ยม ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง และเครื่องนี้เขายังมีระบบตั้งเวลาด้วยนะ สามารถตั้งได้แบบ สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง หรือว่า แปด ชั่วโมงก็ได้
และเมื่อเปิดทิ้งไว้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เครื่องจะปิดอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยค่ะ
โอ้ที่ลืมบอกเขามีโหมด sleep ที่ไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่รบกวนการนอนด้วย ถ้าใครสนใจเขามีใน Shopee แล้วก็ Lazada คลิปนี้ถิงขอตัวไปนอนก่อนนะ บ๊าย